เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่
บ่แหล้วข้อยลางานมาเฮ็ด <coughs> เฮ็ดธุระจัก2-3มื้อนี่ล่ะ ทั้งคิดฮอดเจ้านำหั้นล่ะแหม
พุ่นน่ะลูกชายกูนี่คือปากหวานแท้ว่ามีหยังบ่น้อเนาะ
เป็นจั่งใดขายของขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
กะ ก็พอได้ขายอยู่ไปไปมามาหั่นล่ะมื้อได้มื้อบ่หั่นล่ะ จังซี่ล่ะขายของก็ได้
อืม โอ้ เจ้ามีเงินใช้อยู่บ่ช่วงนี้
ก็มีอยู่เด้อล่ะเป็นหยัง
อืม ผมว่าสิ
อุ้ย บ่เป็นหยังบ่ต้องห่วงแม่ดอกว่าแต่เจ้าของหันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนั่นเอาตัวเจ้าของให้มันรอดเด้อ
ครับอันนั้นผมบ่ยากดอกว่าแต่เจ้ามีเงินใช้บ่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ก็มีใส่ไปเรื่อยๆหั่นล่ะไป แต่ว่าเดือนนี้หั่นค่าน้ำค่าไฟแม่ก็บ่ทันละมาอยู่จักว่าสิมาเก็บมื้อใด ว่าแม่บ่ให้ยากนำดอกอันนั้นแม่จัดการได้
อืมคือจั่งซี้แหมแม่ อั่นผม
โอ้ยบ่ต้องยากดอกลูกคันสิเอาเงินให้แม่ใช้หั่นบ่ต้องคิดนำแม่ดอกแม่เห็นหน้าลูกจังซี่แม่ก็ดีใจแล้ว
ครับ อั่น สรุปแล้วนี่แม่มีเงินใช้อยู่แม่นบ่
มีพอได้ใช้อยู่ขายของก็พอได้ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ มึงก็ถามดูแท้เดี๋ยวนี้แม่นหยังอะ
คือจั่งซี้แหมแม่ อั่นผมขอยืมเงินแหน่จัก2,000ผมบ่มีเงินใช้เดี๋ยวนี้
โอ้ดีแล้วล่ะลูก
ครับ
ว้าย บ่มีเงินใช้
ครับ
อันเว้าอยู่นี่มาหาแม่นี่บ่ได้เอาเงินมาให้แม่ใช้แม่นบ่
ก็บ่แหล้วข้อยยืมแหน่จัก2,000ข้อยสิเอาไปใช้หนี้ค่าเหล้าเขาซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ว้าย ใช้หนี้ค่าแล้ว
ครับ
ประกอบกูนี่ โอ้ย มึงคิดได้จังไดสิมาเอาเงินนำแม่ไป